สำหรับแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันค่ะโดยหนุ่มซันนะคะก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ขอสาวแพรวพราวแต่งงานไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองและทั้งคู่นะคะจะจัดพิธีสู่ขออย่างเป็นทางการแล้วก็จัดงานแต่งงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้โดยระหว่างทางเตรียมงานแต่งจัดงานแต่งนะคะทั้งคู่ก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาเสิร์ฟไม่หยุดเลยล่ะค่ะเป็นภาพครอบครัวสุขสันต์เลยนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะทางด้านสาวแพรวพราวเองเนี่ยก็โดนดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินมรดกที่จังหวัดยโสธรนะคะที่ต้องไปไต่สวนขึ้นศาลกันกับอดีตสามีอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอกจากนั้นค่ะไม่ว่าขยับตัวไปทางไหนค่ะต่างก็จะมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ตลอดอาจจะมีโดนดราม่าบ้างนะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจคู่นี้อยู่เนืองๆเลยล่ะค่ะเพราะอย่างล่าสุดนะคะก็กลายเป็นประเด็นอีกแล้วค่ะเมื่อหนุ่มซันเนี่ยได้โพสต์คลิปลง เฟซบุ๊ก ค่ะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าไข่เจียวแฟนซึ่งเป็นภาพขณะที่สาวแพรวพราวนะคะกำลังทอดไข่เจียวให้กินนั่นเองโอ้โหพูดเลยนะคะว่าเจียวฟองใหญ่มากเห็นแล้วน่ารับประทานสุดๆดูไปดูมาก็เป็นภาพที่น่ารักใช่ไหมล่ะคะการทำกับข้าวให้แฟนกินเนี่ยก็ดูเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามีชาวเน็ตบางคนค่ะได้เข้ามาแซะแล้วก็คอมเมนต์โดยชาวเน็ตคนนั้นนะคะได้บอกว่าอยากเห็นตอนทำข้าวให้ลูกๆกินไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ทำให้แฟนหรือบางคนค่ะก็บอกว่าครอบครัวเนี่ยอบอุ่นลงตัวทุกอย่างมีความสุขมากๆนะคะบางคนค่ะชมว่ามีเมียดีทั้งสวยทั้งเก่งไข่เจียวน่าทานมากเลยค่ะอร่อยอยู่แล้วแฟนทำหรือบางคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาแซะอีกทำอะไรเขาก็แซะตลอดไม่รู้จะมาเสียดายอะไรตอนนี้ขนาดไม่รักไม่เสียดายแต่ตามแซะทุกเรื่องยิ่งกว่าปลิงบางคนนะคะก็บอกว่าอิจฉาหรือว่าบางคนก็บอกว่าหิวน้ำลายไหลเลยละจ้าอ่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่าเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาเล่าให้ฟังค่ะเรียกว่าสาวแพรวพราวกับหนุ่มซันวงศธรนะคะจะต้องประสบพบเจอเรื่องราวอะไรอีกหลายอย่างค่ะเส้นทางความรักเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะคะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังยืนหยัดฝ่าฟันที่จะไปด้วยกันค่ะอีกไม่กี่อึดใจนะคะก็จะถึงงานวิวาห์ของทั้งคู่แล้วอย่างล่าสุดนะคะก็มีอัปเดตว่าเขาพากันไปลองชุดไทยแล้วด้วยก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนั่นนะคะและส่วนคลิปทอดไข่เจียวมันจะกลายเป็นดราม่าได้ยังไงทุกคนคงอยากรู้กันแล้วงั้นก็ไปดูคลิปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เชฟคือ
อะไร
เชฟกับไข่เจียวไหนน่ากินกว่ากันวะเนี่ย
คิดอ่ะ
เชฟแซ่บไหนไข่เจียวอร่อย แบบไม่ติดน้ำมันครับ แพลวทำไข่เจียวแม่ทำไก่ต้มน้ำปลามาให้ โหหอมเลยนะหอมแบบหอมฟลุ้งเลย
เอาไหม
เฮ้ยแบบแบบดีเลยนะ เขาบอกว่าสูตรเขาครับ โตเกียวนาริตะพ่อไป ครับไปเรียนเต้นละ ตาแจ๋วไปหมดเลยครับ อยู่บ้านไม่กี่คนทำมันเองนะทีนี้ ว้าวไปทานกันครับเสร็จแล้วครับ